แม้นสหัสกาล นานเนิ่นนาน ก็กาลหนึ่ง หาได้ครึ่งเสี้ยวกาลนิรันดร์นั้น หลากเรื่องเล่า เรื่องราวอนักอนันต์ ล้วนภาพฝัน ชวนเป็นไป คล้ายคำลวง สหัสกาลปลุแล้ว ล่วงเลยมา หลากเหล่าดัทรา ลือระบินว่าถิ่นสวง ล้วนล่วงลับ ลงกับดิน ทั้งสิ้นทั้งปวง ความโชติช่วง วิโรจน์นั้น คล้ายฝันไป สิ่งสันใด ไม่เปลี่ยนผัน นั้นไม่มี สิ่งที่มีเป็นเช่นนั้น ก็หาไม่ เสื่อมเสียสูญ สิ้นสลายมลายไป สัจธรรม ยิ่งใหญ่ พุทธธรรม ฝากเพียงท่า สื่อสัจจริง เหนือสิ่งยศ ให้ปรากฏ อย่างเกรียงไกร ในธรรมฐาน สรรพสิ่ง เป็นเช่นนั้น นิรันดร์หนอ หรือครู่ยามพลันกลับกลาย มาลายลง สหัสกาลปลุแล้ว ล่วงเลยลับ มิอาจนับ สิ่งสรร อันกาลส่ง ให้โรยราร่วงสลด ด้วยปลดปลง ไร้สิ่งสรร อันยืนยง คงนิรันดร์ หากแต่หนึ่ง จักจำนัน ในวันนี้ หวังยังที่ สุภศรี มหาศาล บันดาลดล ความภาคภูมิ ด้วยวันวาน ด้วยเรื่องราว เล่าขาน มหาสารคาม
หากจักเล่าคงต้องย้อนลำนำเนื้อความกลับไปนานแสนนาน นับแต่วันอันประถมกาเลนั้น ดำเนินมาแต่วันวานอันก่อนเก่า เมื่อครั้งคราวอันธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงล้วนยังเยาว์ เหล่าสรรพสิ่งได้ถือกำเนิดเกิดก่อ กูลเกื้อประกอบเคล้า คละเข้าเป็นสิ่งสรรค์อันสัมพันธ์ สืบเนื่องอนันต์คะเนืองนานมา พระพายคงพริ้วพัด มิเคยอ่อนล้าแลผ่อนพัก พระสุริเยศยังญาติย้าย ฉายแสงสาดส่องฟ้าอยู่ทุกคราวัน และพระศศิธรก็ยังคงเอื้อแสงอันเย็นงามเมื่อยามค่ำคืน อ้อมกอดแห่งรัตติกาลนั้น โอบล้อมประดาประดับด้วยหมู่ดาวดารดาษแสง แฝงฝังยังฝั่งฟ้า เร้นหลังเหล่าเมฆามืดทะมึน มหรรณพนั้นอันงามยังคงทอประกายพายเพริศ แลล้วนเลิศยามต้องแสงสีทองจากฟากฟ้า อุทกธารยังคงเย็นไหลซ่านซึมกระเซ็นแทรก